ประกาศิตจอมมารสุดที่รักตอนที่ 6 ผ่านไปไม่กี่วันเว่ยอู๋เชียนก็พบว่าบางทีเขาอาจเลือกผิดเสียแล้วเจ้าลาที่เว่ยอู๋เชียนจูงติดมือมานั้นเอาใจยากเสียเหลือเกินทั้งที่มันเป็นแค่ลาธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งแต่ว่ากลับกินแต่หญ้าอ่อนสดใหม่ที่มีน้ำค้างเกาะเท่านั้นหากยอดหญ้าเหลืองแม้เพียงนิดมันจะไม่กินตอนเดินผ่านบ้านชาวนาหลังหนึ่งเว่ยอู๋เชียนขโมยฟางข้าวมาป้อนมันเจ้าลาเคี้ยวไม่กี่ทีก็บ้วนทิ้งเสียงถุยของมันดังเสียกว่าคนเสียงคนทนอะไรเสียอีก ทั้งยังส่งเสียงร้องสุดแสนน่ารำคาญของกินไม่ถูกปากมันก็ไม่ยอมเดินอาละวาดดีดขาหลังจนเว่ยอู๋เชียนเกือบถูกมันถีบอยู่หลายที ไม่ว่าจะเลี้ยงไว้เป็นพาหนะหรือเลี้ยงไว้ดูเล่นเจ้าลานี้ล้วนแต่ไม่คู่ควรสักอย่างเว่ยอู๋เชียนอดคิดถึงกระบี่ของตนไม่ได้ มีความเป็นไปได้สูงมากที่กระบี่เล่มนั้นจะถูกประมุขตระกูลใหญ่คนใดคนหนึ่งนำไปแขวนประดับข้างฝาไว้อวดผู้คนในฐานะของที่ระลึกแห่งชัยชนะ เขาฉุดกระชากลากถูเจ้าลาวิ่งมาได้สักระยะก็ผ่านมาเจอนาพื้นใหญ่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งท่ามกลางแสงแดดแรงกล้าแผดเผาต้น ไหวยักษ์ต้นหนึ่งแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงาอยู่ริมขนาดยังมีบ่อน้ำเก่าที่ชาวบ้านตั้งถังไม้และกระบวยตักไว้ ให้ผู้สัญจรผ่านไปมาได้มาตักดื่มแก้กระหายเจ้าลาวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วไม่ยอมเดินต่อเว่ยอูเชียนจึงกระโดดลงมาตบก้นของท่านลาและเอ่ยขึ้นเจ้าช่างมีวาสนาสูงส่งเหลือเกินเอาใจยากกว่าข้าเสียอีก เจ้าลาพ่นลมใส่หน้าเขาดังฟรืดใหญ่ระหว่างพร่ำบ่นเรื่อยเปื่อยอยู่น้ำพันมีคนกลุ่มหนึ่งเดินมาจากที่ไกลออกไปคนกลุ่มนี้ แบกกระบุงไม้ไผ่สานไว้บนหลังสวมเสื้อป่านรองเท้าฟางตั้งแต่หัวจดเท้าเต็มด้วยกลิ่นอายชนบทในหมู่พวกเขามีดารุณีน้อยนางหนึ่งเป็นหน้ากลมหน้าตาจัดได้ว่าสะสวยอาจเพราะเดินทางท่ามกลางแสงแดดเผาแผดเผามานานจึงอยากหลบแดดดื่มน้ำเย็นๆบ้างแต่พอเห็นว่าใต้ต้นไม้มีลาตัวหนึ่งกำลังอาละวาดทั้งมีเจ้าบ้าทาหน้าขาววอกแต้มชาติผมเผ้ากระเซิงนั่งอยู่ก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้ แต่ไหนแต่ไรเว่ยอูเชียนโอ้อวดตนเป็นผู้รักหยกถนอมบุพาครั้นหันไปเห็นนางข้าวก็ขยับเว้นให้พร้อมดึงเจ้าลามาด้วยคนกลุ่มนั้นเห็นเขาไม่มีพิษมีภัยจึงวายใจเดินเข้ามาใกล้แต่ละคนเด็กแก้มแดงก่ำ เหงื่อแตกเต็มหน้าบ้างยกมือพัดบ้างก็ไปตักน้ำดารุณีน้อยนางนั้นนั่งข้างบ่อน้ำราวกับรู้ว่าเขาจงใจเว้นที่ให้จึงหันมายิ้มบางๆ ให้เว่ยอูเชียนทีหนึ่ง หนึ่งคนนั้นถือจานเข็มทิศไว้ในมือทอดตาไกลออกไปแล้วก้มหน้ากล่าวอย่างงุนงงเหตุใดใกล้ถึงตีนเขาพระสังกัจจายแล้วเข็มทิศก็ยังไม่ยอมขยับเล่าลายสลักและเข็มของเข็มทิศเล่มนี้ประหลาดพิสดารมันหาใช่เข็มทิศธรรมดาไม่ด้วยมันไม่ใช่บอกทิศเหนือใต้แต่ออกตกแต่เป็นจานลมทมิฬ จานลมทมิฬเข็มทิศที่ใช้ชี้หาภูตผีปีศาจเว่ยอูเชียนรู้ได้ทันทีว่าเขามาเจอครอบครัวผู้ฝึกวิชาเซียนที่เป็นชาวบ้านยากจนจากชนบทเข้าให้แล้วนอกจากพวกตระกูลใหญ่ ที่ล้วนแต่ได้รับการศึกษามาเป็นอย่างดียังมีครอบครัวชาวบ้านต่ำต้อยที่ฝึกฝนหาความรู้ด้วยตัวเองในขณะนี้อยู่ไม่น้อย เว่ยอูเชียนครุ่นคิดไม่แน่พวกเขาอาจกำลังเดินทางจากชนบทไปขอพึ่งบารมีตระกูลใหญ่ซึ่งเป็นญาติทหารที่ไหนสักแห่งหรือไม่ก็กำลังไปล่ารัตติกาลชายวัยกลางคนผู้นำกลุ่มคนเรียกคนอื่นเข้ามาดื่มน้ำและเอ่ยขึ้นเข็มทิศเจ้าเสียหรือเปล่าไว้กลับไปแล้วข้าจะเปลี่ยนอันใหม่ให้นี่เหลืออีกไม่ถึง10 ลี้ก็ถึงเขาพระสังกัจจายแล้วพวกเราหยุดพักนานไม่ได้สู้อุตส่าห์รอนแรมคลุกฝุ่นคลุกดินกันมาตลอดทางหากมัวแต่โอ้เอ้พักผ่อนอยู่ตรงนี้ประเดี๋ยวคนอื่นชิงตัดหน้ามาเสียเที่ยวเปล่าหรอกพวกเขามาล่ารัตติกาลจริงดังข้าตระกูลเซียนใหญ่หลายตระกูลโปรดปรานถ้อยคำซับซ้อนเลิศหรูพวกเขายังเรียกการท่องไปทั่วทุก เขตแดนเพื่อกำจัดมาปราบมารปีศาจว่าเดินทางออกล่าและเนื่องจากสิ่งชั่วร้ายเหล่านี้มักออกมาเพ่นพ่านในตอนกลางคืนจึงเรียกว่าล่ารัตติกาล ตระกูลผู้บำเพ็ญเพียร มีมากมายแต่มีชื่อเสียงโด่งดังจริงๆเพียงไม่กี่ตระกูลหากตระกูลไม่ได้สั่งสมบุญบารมีมาตระกูลคนธรรมดายาก เข้าทำเนียบตระกูลเซียนที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆและได้รับการเคารพยกย่องในหมู่ลัทธิ เต่าบ้างก็ต้องสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์โดยการจับสัตว์ผู้แสนดุร้าย หรือปราบอสูรร้ายที่ออกอาละวาดตระกูลจึงจะมีสิทธิ์มีเสียงกับเขาบ้าง <coughs> เดิมที นี่เป็นงานที่เว่ยอูเชียนเชี่ยวชาญยิ่งนักแต่ช่วง 2-3 วันมานี้เขาเร่งเดินทางระหกระเหินบุกสุสานหลายแห่งแต่ล่าได้แค่ผีลูกกระจอกในมือเขาขาดทหารผีสักตนที่จะมาช่วยสร้างบารมีจึงตัดสินใจไปแสวงโชคที่เขาพระฉันกระ ที่เขาพระสังกระจายหากเจอผีตัวไหนใช้ได้ก็จับมาเลี้ยงไว้ใช้งานคนกลุ่มนี้พักเอาแรงจนหายเหนื่อยก็เตรียมเดินทางต่อก่อนจากไปลุยน้อยหน้ากรมนั้นหยิบลูกแอปเปิลกึ่งเขียวลูกเล็ก จากเครื่องรางมาส่งให้เขาข้าให้เจ้าเว่ยอูเชียนยิ้มร่าพร้อมยืมมือไปรับมาเจ้าลากับเชิดหน้ายิงฟันอ้าปากเตรียมงับเว่ยอูเชียนรีบคว้าหมัดเขาเห็นว่าเจ้าลาอยากกินลูกแอปเปิลจนน้ำลายไหลไม่หยุดจึงเกิดประกายความคิดขึ้นมาทันทีเขาเก็บกิ่งไม้ยาวกับเส้นเอ็นตกปลามาห้อยลูกแอปเปิลไว้ข้างหน้าเจ้าลาพอมันได้กลิ่นหอมของลูกแอปเปิลตรงนั้นก็อยากกินยิ่งนะพยายามวิ่งไล่งับลูกแอปเปิลที่งับเท่าไหร่ก็ไม่งับไม่ถูกเสียทีมันโงหัวพุ่งตะลุยไปข้างหน้ารวดเร็วกว่าอาชาเลื่องชื่อทั้งหมดที่เว่ยอูเชียนเคยเห็นเสียอีกเรียกได้ว่าวิ่งไวชนิดไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียว เจ้าลาห่อตะบึงไม่หยุดฝีเท้าเว่ยอูเชียนจะเดินทางมาถึงเขาพระสังกัจจายก่อนตะวันตกดินพอถึงตีนเขาเขาเพิ่งรู้ว่าชื่อของเขาลูกนี้ก็คือสังกัจจายไม่ใช่ฉันกระจาย ลักษณะของภูเขาเมื่อมองจากที่ไกลคล้ายพระพุทธรูปร่างท้วมเปี่ยมเมตตาองค์หนึ่งจึงเป็นที่มาของชื่อเขาลูกนี้ตรงตีนเขาเมืองเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองพระพุทธบาท เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรมารวมตัวกันที่นี่มากกว่าที่เขาคิดไว้มีทั้งดีเลวผสมปนเปกันเครื่องแบบของแต่ละตระกูลแต่ละสำนักมีสีสันหลากหลายละลานตาพวกเขาเดินการขวักไขว่เต็มถนนไปหมด แต่ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใดทุกคนจึงมีสีหน้าร้อนรนขนาดเห็นสารรูปเหมือนผีของเขายังไม่มีแก่ใจจะหัวเราะเยาะกลางถนนทอดยาวมีผู้บำเพ็ญเพียรกลุ่มหนึ่งจับกลุ่มสนทนากันอย่างคร่ำเคร่งราวกับมีเรื่องตกลงกันไม่ได้เว่ยอูเชียนได้ยินเสียงพูดคุยของพวกเขามาแต่ไกลตอนแรกยังคุยกันดีๆตอนหลังไม่รู้ว่าเหตุใดจึงร้อนระอุขึ้นมา ข้าว่าที่นี่ไม่มีสัตว์อสูรกินจิตวิญญาณหรืออสูรกินจิตวิญญาณหรอกเข็มจานลมทมิฬทุกอันไม่กระดิกเลยสักนิดหาไม่มีอาการจิตหาย อันเนื่องจากสูญเสียจิตวิญญาณซึ่งเป็นองค์ประกอบของมนุษย์ตามความเชื่อของลัทธิเต๋า <coughs> ไหนละ ของชาวเมือง7คนนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรทุกคนคงไม่ได้ป่วยเป็นโรคประหลาดแบบเดียวกันหมดกระมังและข้าน้อยก็ไม่เคยพบเห็นโรคชนิดนี้มาก่อนเลยด้วยการที่เข็มบนจานลมทมิฬไม่ได้ขยับหมายความว่าไม่มีปีศาจแน่นอนจริงหรือจานนี้แค่บอกทิศทางคร่าวๆเท่านั้นยังไม่ละเอียดแม่นยำพอจะเชื่อถือทั้งหมดไม่ได้บางทีละแวกนี้อาจมีบางอย่างขัดขวางการทำงานของเข็มทิศก็เป็นได้ลืมแล้วหรือว่าใครเป็นผู้ประดิษฐ์จานลมทมิฬข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามีสิ่งใดสามารถรบกวนการทำงานของเข็มทิศชนิดนี้เจ้าหมายความว่าอย่างไรกันเหตุใดข้าฟังเจ้าพูดแล้วรู้สึกแปลกชอบกลข้าย่อมรู้ดีว่าเว่ยอิงเป็นผู้คิดค้นจานลมทมิฬแต่ใช่ว่าของที่เขาทำขึ้นจะสมบูรณ์ดีเยี่ยมไปเสียทุกอย่าง จะไม่อนุญาตให้คนอื่นระแวงสงสัยบ้างเลยหรือข้าไม่ได้ไม่อนุญาตให้ระแวงสงสัยยิ่งไม่เคยพูดสักหน่อยว่าของที่เว่ยอิงทำขึ้นสมบูรณ์ดีเยี่ยมไปเสียทุกอย่างใหญ่ท่านต้องปรักปรำกันด้วยด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงเริ่มทะเลาะกันเองเว่ยอูเชียนขี่ลาผ่านพลางหัวเราะคิกคักคิดไม่ถึงว่าผ่านไปแล้วปีเขายังเป็นหัวข้อสนทนาให้เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรลับฝีปากกันมิเสื่อมคลายสมดังคำที่ว่าเจอเว่ยเป็นต้องเถียงกันหากให้ทั้งร้อยพันตระกูลลงคะแนนเสียงว่าใครคือผู้ได้รับความนิยมยาวนานที่สุดถ้าไม่ใช่เขาจะเป็นใครได้อีก หากพูดอย่างเป็นกลางผู้บำเพ็ญเพียรคนนั้นก็กล่าวไม่ผิดจานลมทมิฬที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในเวลานี้เขาเป็นผู้ประดิษฐ์รุ่นต้นแบบยังซึ่งยังละเอียดแม่นยำไม่มากพอจริงๆตอนแรกเขากำลังจะพัฒนาให้ดีขึ้นแต่แค่เราจะรู้ว่าแก้ไขไม่ทันเสร็จกับทุกคนถล่มรังซิก่อนจะต้องปล่อยทุกคนจำใจใช้เข็มทิศรุ่นแรกและขาดความแม่นยำเช่นนั้นต่อไป แต่จะว่าไปพวกกินเลือดเนื้อแทะกระดูกส่วนใหญ่เป็นอมนุษย์ชั้นต่ำอย่างพวกศพเดินมีเพียงสัตว์ผู้โดยผีร้ายชั้นสูงซึ่งมีรูปรักสุภาพสง่างามเท่านั้นที่สามารถสูบจิตสลายวิญญาณนี่ยิ่งกินทีเดียว7รายมิน่าเล่าเหล่าตระกูลจึงหลายตระกูลจึงได้มาชุมนุมกันที่นี่จนคับคั่งถึงเพียงนี้ ในเมื่อเป้าหมายในการล่ารัตติกาลครั้งนี้มิใช่สามัญจานลมทมิฬจะทำงานผิดพลาดไปบ้างก็เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้เว่ยอูเชียนร่างสายบางเหียนและกระโดดลงจากหลังลาเขายื่นลูกแอปเปิลที่ห้อยตองแต่งยั่วเจ้าลาตลอดทางไปที่ปากมัน คำเดียวนะ ก็บอกว่าคำเดียวไงอ้าวเอ้ยคำเดียวของเจ้าแทบกินมือข้าเข้าไปแล้วด้วยเขาพลิกลูกแอปเปิลอีกฝั่งกัดกรบไปสองคำยัดใส่ปากเจ้าลาพลางคิดว่าเหตุใดตนยังได้ตกต่ำขั้นต้องมาแบ่งกินลูกแอปเปิลลูกเดียวกินกับเจ้าลาตัวนี้ฉับพลันนั้นก็มีคนกระชนกระแทกหลังเขาเว้ยอูเชียนเลี้ยวไปมองก็เห็นว่าเป็นดารีน้อยนางนั้น แม้จะชนเขาแล้วนางกลับหาได้เห็นเขาอยู่ในสายตาไม่ดวงตาก็นั้นดูไร้แววหน้าประยิบประดับด้วยรอยยิ้มนิดๆเอาแต่จ้องเขม็งไปยังทิศทางหนึ่งเว่ยอูเชียนมองตามสายตานางตรงนั้นคือยอดเขาดำทะมึนซึ่งก็คือเขาพระสังกัจจายนั่นเอง ทันใดนั้นดารีน้อยนางนี้ก็ชูมือชูไม้ร่ายรำอยู่ตรงหน้าเขาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยท่าทางรำของนางดูราวกับคนสติวิปลาสยิงฟันฟ้อนเล็บเว่ยอูเชียนชมนางด้วยความเพลิดเพลินครั้งตีนางหนึ่งยกกระโปรงวิ่งหน้าเริดเข้ามากอดนางพร้อมร้องไห้สะอึกสะอื้นอาเหยียนอาเหยียนพวกเรากลับกันเถอะกลับบ้านกันเถอะอาเหยียนออกแรงสะบัดอีกฝ่ายรอยยิ้มบนหน้าบัดนี้ยังไม่จางหายดูหน้าเอ็นดูปนขนลุกอย่างไรชอบกล นางยังคงกระโดดโลดเต้นร่ายรำไม่หยุดจนสตรีผู้นั้นจำต้องวิ่งตามนางไปทั่วถนนพลางสะอื้นไห้ พ่อค้าริมทางคนหนึ่งเห็นแล้วก็รำพึงรำพันเวรกรรมแท้ๆอาเหยียนลูกสาวของช่างเหล็กเจิ้งนี้ออกมาอีกแล้ว แม่ของนางช่างน่าสงสารนักอาเหยียนพ่อของอาเหยียนอาเหยียนไหนจะสามีของอาเหยียนอีกล้วนแต่มีอันเป็นไปกันทั้งนั้นเว่ยอูเชียนเดินเตร่ไปทางนั้นทีทางนี้ทีจนปฏิปต่อเรื่องราวจากคำพูดของคนละแวกนั้นในว่าที่นี่มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น บนเขาพระสังกัจจายมีสุสานโบราณแห่งหนึ่งซึ่งหลุมศพบรรพบุรุษของชาวเมืองพระพุทธบาทตั้งอยู่ที่นี่เสียเป็นส่วนใหญ่ บางทีก็มีการนำศพนิรนามมาฝังในปากป้ายไม้ไว้เหนือหลุมหลายเดือนก่อนมีคืนหนึ่งเกิดพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าโหมกระหน่ำหลังคืนนั้นผ่านไป เขาพระสังกัจจายก็เกิดดินถล่มซึ่งก็คือบริเวณสุสานแห่งนั้นพอดีหลุมศพเก่าแก่จำนวนมากพังลงมาทำให้มีโลงศพโผล่พ้นดินขึ้นมาหลายโลงโลงเหล่านั้นโดนฟ้าผ่าจนฟ้าโลงแตกเป็นเสี่ยงๆแม้ศพข้างในก็โดนฟ้าผ่าจนไหม้เกรียมชาวเมืองพระพุทธบาทหวาดผวาอย่างหนักจะช่วยกันสวดมนต์ภาวนาและบูรณะสุสานขึ้นมาใหม่ครั้นนึกว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีใครเลยจะรู้ว่านับแต่นั้นเป็นต้นมาเมืองพุทธบาทก็จะเริ่มมีปรากฏการณ์คนจิตหายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรายแรกก็คือเจ้าหนุ่มจอมเกียจคร้านคนผู้นี้ยากจนข้นแค้นปกติเอาแต่ละเฮ้ยลอยชายเนื่องจากมักชอบขึ้นเขาไปจับนกเล่น เลยบังเอิญติดอยู่บนเขาพระสังกัจจายในคืนที่ภูเขาถล่มแม้ตกใจเกือบตายแต่ว่าโชคดีดวงแข็งเลยไม่เป็นไร แต่แปลกตรงที่หลังจากกลับบ้านมาไม่กี่วันจู่ๆเขาก็ไปสู่ขอสตรีมาแต่งงานโดยไม่หนำซ้ำจัดงานแต่งงานเสียใหญ่โตบอกว่าจากนี้ไปจะเพื่อตนเป็นคนดีมีคุณธรรมใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในคืนแต่งงานก็ดื่มสุราจนเมาไม้ ล้มตัวนอนคว่ำอยู่บนเตียงและลุกไม่ขึ้นอีกเลยเจ้าสาวปลุกก็ไม่ตอบสนองพอลองผลักดูจึงพบว่าเจ้าบ่าวตาแข็งค้างร่าง เย็นเฉียบราวกันว่าแข็งย้อนเรื่องที่ยังหายใจอยู่นอกนั้นไม่ต่างอะไรกับคนตายไม่กินไม่ดื่มเช่นนี้อยู่หลายวันในสุดก็ไปนอนอย่างสงบอยู่ใต้ดินสงสารแต่เจ้าสาวคงออกเรือนก็ต้องกลายเป็นไม้ไปเสียแล้ว รายที่สองคืออาเหยียนลูกสาวช่างเหล็กแซ่เจิงแม่นางน้อยเพิ่งมั่นหมายจะออกเรือนปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นว่าที่สามีของนางออกไปล่าสัตว์ได้ถูกหมาป่าภูเขากัดตายพอนางรู้เรื่องก็มีสภาพเช่นเดียวกับเจ้าหนุ่มสันหลังยาวเพียงแต่โชคยังดีที่ผ่านไปสักระยะอาการจิตหายของนางก็ดีขึ้นเองทว่านับจากนั้นมานางก็กลายเป็นคนบ้าบ้าบอบอปั๊มปั๊มเพ้อเพ้อทุกวันแต่หัวเราะคิกคัก และออกไปไร่รำนอกบ้านให้ชาวบ้านดูรายที่สามคือช่างเหล็กแซ่เจิ้งบิดาของอาเหยียนบัดนี้มีคนถูกฆ่าชีวิตไปแล้ว7 รายแล้ว เว่ยอูเชียนคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่เป็นอสูรกินจิตวิญญาณมิใช่สัตว์อสูรกินจิตวิญญาณ สองอย่างนี้แม้ชื่อต่างกันแค่คำเดียวแต่ว่ากลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอสูรจัดเป็นผีชนิดหนึ่งส่วนสัตว์อสูรจัดอยู่ในพวกสัตว์ภูต เขาคิดว่าคงเพราะภูเขาถล่มสุสานโบราณพังทลายฟ้าผ่าลงแตกทำให้อสูรเฒ่าที่นอนอย่างสงบมานานปีหลุดออกมาแต่สุดท้ายจะใช่หรือไม่ต้องให้เขาเห็นก่อนว่าเป็นโลงศพแบบไหน หลงเหลือร่องรอยการปิดผนึกโลงหรือไม่แต่ชาวเมืองพุทธบาทคงนำโลงที่ไม่เกรียมไปฝังแยกและนำโครงกระดูกไปฝังใหม่แล้วจึงไม่อาจไม่เหลือร่องรอยสักเท่าใด ออกจากเมืองขึ้นไปตามเส้นทางเดิม ทางเดินเขาเว่ยอุเชียนขี่ลาเดินขึ้นไปอย่างเรื่อยเฉยได้สักพักก็เจอคนสองสามคนเดินสวนลงมาด้วยสีหน้าห่อเหี่ยว คนกลุ่มนี้มีบาดแผลตามใบหน้าแต่ละคนต่างแย่งกันพูดครั้นมาเจอคนขี่ลาแต่งหน้าราวกับผีผูกคอตายตอนฟ้าเริ่มมืดสลัวจึงตกใจสะดุ้งโยงสะบัดด่าลั่นพวกเขาอ้อมเว่ยอูเชียนวิ่งลงเขาโดยไวเว่ยอูเชียนหันกลับมาคุณคิดว่า เป็นได้ไหมที่เป้าหมายรับมือยากคนพวกนี้จึงต้องลงเขาอย่างมือเปล่าเขาก็คิดเล็กน้อยแล้วตบก้นลาให้มันวิ่งเหยาะๆขึ้นเขาไป เขาจึงไม่ทันได้ยินคนกลุ่มนั้นกล่าวต่ออย่างคับแค้นใจไม่เคยพบเห็นใครวางอำนาจบาตรใหญ่เยี่ยงนี้มาก่อนเป็นถึงประมุขตระกูลใหญ่ยังต้องมาช่วงชิงอสูรกินจิตวิญญาณตนหนึ่งกับพวกเราถึงนี่เชียวหรือทั้งที่ตอนเป็นเด็กสังหารมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วจริงๆทำอย่างไรได้ใครใช้เขาเป็นประมุขตระกูลกันเล่าอีกอย่างจะล่วงเกินตระกูลใดก็ได้แต่ห้ามล่วงเกินสกุลเจียงและจะล่วงเกินใครก็ได้แต่ห้ามล่วงเกินเจียงเฉิงเป็นอันขาดเก็บข้าวกับของแล้วกันไปกันเถอะถือสิว่าพวกเราดวงไม่ดีเอ่ยหากฟ้ามืด อีกนิดคงต้องจุดคบไฟจึงเดินทางในป่าเขาได้ เว่ยอูเชียนเดินไปได้สักพักทว่าไม่เจอผู้บำเพ็ญเพียรเลยจึงอดรู้สึกแปลกใจไม่ได้หรือในบรรดาตระกูลเซียนที่มา ส่วนหนึ่งมัวแต่ถกเถียงวางแผนการรบบนกระดาษไม่จบไม่สิ้นที่เมืองพระพุทธบาทอีกส่วนเป็นอย่างกลุ่มคนเมื่อครู่ก็คือถอยทัพล้มเลิกกลางคันหมดปัญญาสู้ไร้กลยุทธ์รับมือเลยคว้าน้ำเหลวกลับไป ทันใดนั้นข้างหน้ามีเสียงของขอความช่วยเหลือดังแว่วมาใครก็ได้ช่วยพวกเราด้วยช่วยพวกเราที เสียงร้องขอความช่วยเหลือมีทั้งบุรุษและสตรีทั้งยังเต็มไปด้วยความร้อนรนอับจนหนทางไม่เหมือนเสแสร้ง ปกติแล้วเสียงร้องขอความช่วยเหลือกลางป่าเขาส่วนใหญ่เป็นพวกภูตผีเล่นละครตบตาเพื่อล่อลวงผู้ไม่รู้เรื่องรู้ราวให้หลงกลเข้าไปติดกับแต่เว่ยอูเชียนกลับดีใจมากยิ่งร้ายเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นกลัวแต่จะร้ายไม่พอสิไม่ว่า เขาเร่งขี่เจ้าลามุ่งหน้าไปตามสิ่งนั้นครั้นมองไปรอบไม่เห็นสิ่งใดจึงเงยหน้าและพบบางสิ่งเพียงแต่ที่เห็นไม่ใช่ภูตผีปีศาจว่าเป็นครอบครัวจากชนที่บ่ได้เจอกันข้างคันนาก่อนหน้ากลุ่มนั้นพวกเขาห้อยตองแต่งอยู่ในตาข่ายสีทองอารามผืนใหญ่ที่แขวนอยู่บนต้นไม้ เดิมทีชายวัยกลางคนผู้นี้พาคนเดินตระเวนสำรวจพื้นที่ในป่านอกจากไม่พบเป้าหมายที่ตามหาแล้ว <coughs> กลับเหยียบตะข่ายซึ่งบรรลุเศรษฐีตระกูลใดมาลอบวางไว้จะถูกแขวนอยู่บนต้นไม้แต่ร่ำร้องคร่ำครวญไม่หยุด เมื่อเห็นคนมาพวกเขาต่างดีใจเป็นนักหนาพอเห็นว่าคนมาเป็นเจ้าบ้าคนหนึ่งความหวังจึงพังทลายทันทีเชือกตะข่ายดักเซียนแม้เส้นเล็กมาก จะใช้วัสดุชั้นยอดจึงแข็งแรงทนทานไม่ขาดง่ายนอกเสียจากใช้อาวุธเซียนชั้นเยี่ยมตัดทันทีที่โดนตาข่ายรวบไว้ไม่ว่าพวกมนุษย์เทพเซียนหรือภูตผีปีศาจตัวใดก็ต้องทรมานกับความพักหนึ่งกันอยู่พักหนึ่งเจ้าบ้าคนนี้อย่าว่าแต่ให้มันช่วยปล่อยพวกเขาลงมาเลยเกรงว่าแม้แต่ว่าของสิ่งนี้คืออะไรก็ยังไม่รู้จักด้วยซ้ำ ขณะจะลองบอกให้เจ้าบ้าไปตามคนมาช่วยพวกเขาก็ได้ยินเสียงคนเหยียบใบไม้กิ่งไม้และสี่เท้าแผ่วเบาว่องไวดังเข้ามาใกล้และเด็กหนุ่มสวมเสื้อคลุมสีอ่อนก็พลันปรากฏกายท่ามกลางป่าแสนมืดมิด คุณชายน้อยผู้นี้แต้มชาติจุดหนึ่งกลางวางคิ้วหน้าตาดูหล่อเหลาแต่แฝงแววเอาห่างอยู่บ้างส่วนอายุก็ยังน้อยคงพอๆกับหลานสื่อจุยซึ่งก็คือจัดเป็นเด็กหนุ่มยังไม่โตเต็มวัยเขาสะพายกระบอกบรรจุลูกธนูกับกระบี่ยาวเป็นประกายสีทองเรืองรองไว้บนหลังในมือถือขันธนูยาวบนเสื้อกลมปักลายลวดลายวิจิตรโดยตรงอก หน้าอกปักลายโบตันขาวหรูหราไม่ธรรมดาและเห็นไหมทองเปล่งประกายวับวาวในยามกลางคืนเว่ยเชียนลอบร้องอุทานในใจเศรษฐีคนคนนี้ต้องเป็นผู้ชายน้อยท่านหนึ่งท่านใดของสกุลจินแห่งหลานหลิงอย่างแน่นอนด้วยมีเพียงตระกูลนี้ที่ใช้โบตันขาวเป็นลวดลายประจำตระกูลเปรียบตนงดงามล้ำเลิศในแต่ละโดยจงใจใช้ราชาแห่งมวลบุพชาติลอบยกตนเป็นไหนว่าสูงส่งดุจราชาในหมู่สำนักเซียนส่วนกันแต้มชาติบนหน้าผากยังแสดงถึงปัญญารู้แจ้งปณิธานแรงกล้าส่องแสงชาติรึงรองแก่วงตระกูล เดิมทีคุณชายน้อยง้างธนูเตรียมยิงแต่พอเห็นมนุษย์ติดอยู่ในตาข่ายดักเซียนก็ผิดหวังชักสีหน้ารำคาญทันทีทำไมต้องเป็นคนโง่เง่าอย่างพวกเจ้าทันทีบนเขาลูกนี้มีตาข่ายดักเซียน400กว่าผืนยังจับเหยื่อไม่ได้สักตัวแต่ทุกคนอย่างพวกเจ้าทำขาดไป10กว่าผืนแล้วเว่ยอุเชียนกราบคิดแค่ว่าเศรษฐีตะข่ายดักเซียนหนึ่งผืนราคาไม่ใช่ถูกๆแต่เด็กหนุ่มคนนี้ใช้คราวเดียว400กว่าผืนหากเป็นตระกูลเล็กๆป่านนี้คงล่มจมผลาญสมบัติหมดตระกูลไปแล้วไม่เสียทีที่เป็นสกุลจินแห่งหลานหลิงแต่ว่าเอาตะข่ายดักเซียนมาใช้พร่ำเพรื่อดักจับทุกอย่างที่ขวางหน้าเช่นนี้มันใช่ล่ารัตติกาลที่ไหนกันเห็นอยู่ชัดๆว่า เอาไว้ขับไล่คนอื่นให้มีโอกาสได้มีส่วนแบ่งในน้ำแกงถ้วยนี้ด้วยต่างหาก แบ่งผลประโยชน์แบ่งน้ำแกงแบ่งผลประโยชน์ถ้วยนี้ต่างหากดูถ้าพวกผู้บำเพ็ญเพียรให้เดินทางหน้าตาห่อเหี่ยวถอนตัวลงจากเขาไปก่อนหน้านี้ไม่ใช่เพราะเป้าหมายไร้กาจยากจะต่อกร แต่เป็นเพราะไม่กล้าล่วงเกินคนใหญ่เรื่องชื่อเสียงมากกว่าเรื่องชื่อเสียมากกว่าตลอดหลายวันที่เดินทางเรื่อยเปื่อยเขาได้ยินได้ฟังเรื่องน่าสนใจตามรายทางจากทั้งในเมืองพระพุทธบาทเรื่องราวความรุ่งโรจน์ตกต่ำของโลกผู้บำเพ็ญเพียรในช่วงเวลาไม่กี่ปีมานี้เว่ยอูเชียนได้ยินคำเล่าลือมาไม่น้อย ในฐานะผู้ชนะคนสุดท้ายจากสงครามภายในของสำนักเซียนซึ่งยืดเยื้อนับร้อยปีบัดนี้สกุลจินแห่งหลานหลิงได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำบรรดาตระกูลเซียนแม้แต่ประมุขตระกูลยังรับยกย่องเป็นผู้บัญชาการเซียน คนสกุลจินมีนิสัยเย่อหยิ่งจองหองเป็นทุนเดิมทั้งยังชอบความฟุ้งเฟ้อหรูหราหลายปีที่ผ่านมาวงตระกูลรุ่งโรจน์เกรียงไกรยิ่งเลี้ยงลูกหลานให้เติบโตมาชินกับการอวดเบ่งบารมีพวกตระกูลเล็กกว่าต่อให้ถูกลบหลู่ดูหมิ่นสารพัดก็ต้องกล้ำกลืนฝืนทนไม่มีปากมีเสียงยิ่งครอบครัวเล็กๆจากชนบทพวกนี้ร้อยทั้งร้อยล้วนแต่ไม่กล้าหือดังนั้นต่อให้วาจาของเด็กหนุ่มผู้นี้จะสามหาวเพียงใดพวกคนที่ถูกแขวนในตาข่ายได้แต่รับคำเหยียดหยามจนหน้าแดงก่ำแต่ไม่กล้าปริปากด่าชายวัยกลางคนจะพูดอย่างเจียมตัวว่าคุณชายน้อยโปรดโปรดเมตตาปล่อยพวกเราลงไปเถิด เด็กหนุ่มผู้นี้กำลังร้อนรนที่เป้าหมายไม่ยอมปรากฏตัวสักทีจึงได้ทีระบายโทสะใส่คนบ้านนอกกลุ่มนี้เสียเลยเขากอดอกพูดพวกเจ้าห้อยอยู่ตรงนี้อย่างนั้นดีแหละจะได้ไม่ไปเพ่นพ่านให้เกะกะขวางทางข้าเอาไว้ถ้าข้าจับอสัตว์อสูรกินจิตวิญญาณได้แล้วไม่ลืมข้าค่อยมาปล่อยพวกเจ้าลงหากถูกแขวนไว้ต้นไม้ทั้งคืนจริงๆเกิดประเหมาะก็ร้ายเจอเจ้าสิ่งนั้นออกมาเร่ร่อนบนเขาพระสังกัจจายข้าพวกเขายังขยับหนีไม่ได้อีกคงมีแต่ต้องโดนสูบวิญญาณจนแห้งเหือดแล้ว ดารุณีน้อยหน้ากลมที่ให้ลูกแอปเปิลแก่เว่ยอูเชียนรู้สึกหวาดกลัวจับจิตจนร้องไห้โฮตอนแรกเว่ยอูเชียนนั่งขัดสมาธิอยู่บนหลังเจ้าลาพอเจ้าลาเสียงนางร้องไห้หูยาวก็กระดิกและก็จนพรวดพราดออกไปทันควัน ตอนกระโจนออกไปมันยังแผดเสียงร้องลั่นยาวเหยียดหากไม่ใช่เพราะเสียงร้องของมันน่าเกลียดเกินไปด้วยท่าทางองอาจห้าวหาญจนไม่อาจต้านทานเยี่ยงนี้ จะบอกว่าเป็นยอดอาชาพันลี้ก็ไม่นับว่ากล่าวเกินจริงแต่เว่ยอูเชียนไม่ทันตั้งตัวถูกมันสลัดหล่นจากหลังจนเกือบหัวแตกเจ้าลาฟุ้งไปทางเด็กหนุ่มผู้นั้นอย่างเร็วรี่คล้ายมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าจะเอาหัวข้องมันชนเด็กหนุ่มให้กระเด็นเด็กหนุ่มยังง้างธนูยังคงง้างธนูจึงน้าวสายเล็งสมันเว่ยอูเชียนยังไม่อยากหาภาวนะใหม่เร็วขนาดนั้นจึงรีบกระตุกซ้ายบังเหียนรั้งมันไว้สุดกำลัง เด็กหนุ่มผู้นั้นหันมามองเขาครู่หนึ่งก็ไม่สีหน้าตกตะลึงแล้วเปลี่ยนเป็นเหยียดหยามในชั่วพริบตาตามได้เบ้ปากพูดว่าที่แท้ก็เป็นเจ้านี่เอง น้ำเสียงนี้สองส่วนแสดงความประหลาดใจอีก8ส่วนแสดงความรังเกียจเว่ยอูเชียนยินแล้วก็พริบตาปริบปริบในหมู่ยังคงพูดต่อว่าเป็นอย่างไรบ้างหลังจากถูกขับไล่กลับบ้านเก่าเจ้าก็สติฟั่นเทือนไปเลยงั้นสิละเลงหน้าอย่างกับผีสกุลโม่ยังกล้าปล่อยเจ้าเอามาพบหน้าผู้คนได้อีกหรือดูเหมือนเขายินเรื่องน่าสนใจเข้าให้แล้วหรือว่าเอ้ยอุเชียนตบเข่าชาจะบอกนะบิดาของโมเซียนอีไม่ใช่ประมุขตระกูลเล็กๆแต่เป็นจินกวางซ่านผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง จินกวางซ่านเป็นประมุขสกุลจินแห่งหลานหลิงรุ่นก่อนซึ่งลาโลกนี้ไปนานแล้วเรื่องของคนนี้เล่า3 วันก็ไม่จบเขามีหูหยินนิสัยร้ายกาจผู้มาจากตระกูลใหญ่เรื่องชื่ออีกชื่อเสียงด้านกลัวเมียของเขาและเบื่อไกลแต่ว่ากลัวก็ควรกลัวถึงอย่างไรสตรีก็ทำอะไรมากไม่ได้ต่อให้จินฮูหยินร้ายกาจสักเพียงใดก็ไม่อาจตามติดเขาตลอด12ชั่วยาม ดังนั้นนับตั้งแต่หญิงงามตระกูลสูงศักดิ์ไปจนถึงหญิงกาชั้นต่ำเขาล้วนแต่ฟาดเรียบไม่มีเหลือหลอแม้เขาจะโปรดปรานกันเด็ดบุพาลักลอบมีชู้ไปทั่วจนมีบุตรนอกสมรสชายหญิงเป็นขยงแต่เป็นพวกได้ใหม่ลืมเก่ารักง่ายนายเร็วเป็นที่สุดหลังจากกินจนเบื่อเขามักทอดทิ้งลูกเมียไว้เบื้องหลังโดยไม่รับผิดชอบใดๆในบรรดาบุตรนอกสมรสชายหญิงมีเพียงคนเดียวที่มีความสามารถโดดเด่นจนยอมพากลับไปซึ่งก็คือผู้ดำรงตำแหน่งประมุขสกุลจิงแห่งหลานลิ้นคนปัจจุบันจินกวางเหยานั่นเองยิ่งกว่านั้นจินกวางซ่านกระทั่งตอนตายยังตายอย่างไม่สมเกียรติเขามั่นใจกับตนว่ายิ่งชราก็ยิ่งแข็งแรงจึงท้าทายตัวเองด้วยการมั่วโลกีกับนารีเป็นขยงแต่โชคร้ายมาตายคาอกสตรีซึ่งเป็นเรื่องน่าอับอายเกินกว่าจะแพร่งพรายสกุลจริงจึงประกาศต่อคนนอกด้วยถ้อยความเดียวกันว่าอดีตประมุขสิ้นชีพเพราะตากตรำทำงานมากเกินไปตระกูลอื่นที่จริงก็รู้ไส้รู้พุงกันดีเพียงแต่ไม่พูดและแสร้งทำเป็นเหมือนไม่รู้เรื่องสรุปแล้วเรื่องพวกนี้ต่างหากที่เป็นสาเหตุให้เขามีชื่อเสียโด่งดัง การล้อมปราบที่เนินป่าเจ็ดป่าช้าในครั้งนั้นนอกจากเจียงเฉิงแล้วก็มีจินกวางซ่านได้ลงแรงรองลงมาเวลานี้เว่ยอุเชียนกับสิงร่างบุตรชายนอกสมรสของจินกวางซ่านไม่รู้ว่าบัญชีนี้ควรชำระความกันอย่างไรเด็กหนุ่มผู้นั้นเห็นเขาอึ้งไปก็รำคาญใจตวาดเสียงห้วนยังไม่รีบไสหัวไปอีกแค่เห็นหน้าเจ้าข้าก็ขยะแขยงเต็มตนแล้วเจ้าลักกระเพศสมควรตาย หากนับตามลำดับอาวุโสไม่แน่ว่าโมเซียนอีอาจเป็นผู้อาวุโสระดับอาหรือลุงของเด็กผู้นี้การที่เขาถูกผู้เยาว์คนหนึ่งลบหลู่ดูหมิ่นเว่ยอูเชียนรู้สึกว่าต่อให้ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองก็ต้องทำเพื่อโมเซียนอีเจ้าของร่างเห็นทีต้องเอาคืนให้อับอายเสียบ้างเขาจึงพูดว่ามีบรรดาให้กำเนิดแต่ไม่อบรมสั่งสอน ทันทีได้ยินคำพูดประโยคนี้ในตาสองข้างเด็กหนุ่มก็มีเพลิงโทสะลุกโชนเขาซัดกระบี่เขาชักกระบี่ที่สะพายบนหลังออกมาพร้อมกล่าวเสียงเข้มว่าจะว่าอะไรนะ ตัวกระบี่ส่องประกายสีทองวาววับกระบี่เล่มนี้เป็นกระบี่ล้ำค่าหายากต่อให้หลายตระกูลขวัญกวายทั้งชาติก็ไม่แน่ว่าจะได้ครอบครองกระบี่ล้ำค่าระดับนี้ เว่ยอูเชียนตั้งใจพินิจอย่างถ้วนถี่กลับรู้สึกว่ากระบี่เล่มนี้ดูคุ้นตาอยู่บ้างแต่กระบี่วิเศษชั้นยอดเปล่งรังสีกระบี่สีทองประเภทนี้เขาเคยเห็นมาก็ไม่น้อยนั้นจึงไม่ได้คิดมากเอามือล้วงถุงผ้าใบเล็กในมือถุงผ้าใบนี้คือถุงกักวิญญาณที่เขาเก็บวัสดุชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาปฏิปต่อเมื่อหลายวันก่อนเด็กหนุ่มตวัดกระบี่ไม้จะฟันเขาเว่ยอูเชียนจึงหยิบกระดาษแผ่นเล็กที่ตัดเป็นรูปคนแผ่นหนึ่งออกจากถุงกักวิญญาณพร้อมเบี่ยงกายหลบกระบี่พลิกฝ่ามือตบเพี้ยบนหลังฝ่ายตรงข้ามเด็กหนุ่มผู้นั้นเคลื่อนไหวว่องไวยิ่งแต่เรื่องสับขาหลอกแปะยันบนหลังคนเว่ยเชียนเคยทำมานักต่อนักจึงปราดเปรียวฉับไวกว่า เด็กหนุ่มเพียงรู้สึกว่ากลางหลังชาเหน็บแผ่นหลังหนักอึ้งจนทรุดฮวบลงไปกองกับพื้นทั้งตัวกระบี่หลุดจากมือหล่นกระทบพื้นดังเกร็ง อยู่ข้างๆไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ยันกายไม่ขึ้นราวกับถูกภูเขาไทสารทับไว้ก็ไม่ปาน จบตอนล่ารัตติกาลขอบคุณครับ